สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับรายการช่องสะสมของโบราณกันอีกแล้วนะครับ รอบนี้จะพามาชมธนบัตร 50 เปีย สาธารณรัฐ sudan ปี ค.ศ. 1987 นะครับ เป็นธนบัตรรุ่นเก่าอายุกว่า 34 ปี ของสาธารณรัฐ sudan ประเทศที่เคยมีพื้นที่มากที่สุดในทวีปแอฟริกา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของทวีป ซึ่งชื่อของประเทศ sudan มาจากภาษาอาหรับ ซึ่งแปลว่าดินแดนของคนผิวดำ ในอดีตเคยเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของประเทศอียิปต์และเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักร แต่ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม จึงใช้ภาษาอาหรับและภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการร่วมกัน หน้าภาพ เครื่องดนตรีพื้นเมือง ลักษณะคล้ายพิณและกลอง ภาพในปาล์ม ภาพต้นกล้าของถั่วลิสง และภาพแผนที่ประเทศ sudan ขนาดใหญ่ก่อนโดนแบ่งแยกออกภาคใต้ออกไปเป็นสาธารณรัฐ sudan ใต้ อยู่กลางรวงช่อใบไม้ สัญลักษณ์ประจำประเทศ sudan นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ หลังภาพอาคารที่ถูกทำการธนาคารแห่งชาติ sudan ตั้งอยู่ในกรุงคาร์ทูม เมืองหลวงของสาธารณรัฐ sudan โอเคนะครับ รอบหน้าผมจะพามาดูธนบัตรอะไร โปรดติดตามคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครไม่กดไลค์ กดติดตามก็ไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับ